เอาเข้าไปดูเมืองสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้โอ้โหวงการไลฟ์สดมีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ชมอยากให้ไปดูกันค่ะ
อืม โอ้โฮ ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ท่านไลฟ์สดนะคะ เป็นการช่วยเกษตรกร โดยท่านขายอินทผลัมเมืองสิงห์สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์นี่นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ท่าน ตั้งกล้องไลฟ์สดเลยค่ะเป็นการช่วยเกษตรกร
ไลฟ์เลยโอ้โฮ ครับ
ท่านไลฟ์ขายอินทผลัมนะคะ เป็นอินทผลัมเมืองสิงห์ที่ตลาดประชารัฐข้างข้างศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงโควิด แล้วก็ส่งเสริมการตลาดออนไลน์ คือโปรโมชั่นเนี่ยนะคะ ส่งฟรีในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ซื้อเท่าไหร่ก็ส่งฟรีหมดเลยนะคะบรรยากาศนี่โหสนุกสนานด้วยนะคะ แล้วก็ลีลาการขายของท่านผู้ว่า ก็เรียกได้ว่าแหมเป็นลีลาการขายที่ขายดีนะคะ ไม่รู้ขายหรือแจกนะคะ <laughs> ที่บอกว่าดีนะคะ
นี่ โอ้โฮ
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ขายเป็นกิ่ง ๆ งี้เหรอครับ?
อันนี้น่าจะเป็นโปรโมชั่นให้ลองชิม
อ๋อ ๆแจกแจก
ชิมฟรีติดใจค่อยมาซื้อเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยจะมีสวนอินทผลัมทองเอนสวนลุงโมดโคตรคุย และสวนไร่เมืองอินสิงห์บุรี ที่ก็นำอินทผลัมสดพวงใหญ่เลยเนี่ยค่ะน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้ว เอามาจำหน่ายในราคาที่ไม่แพง กิโลกรัมหนึ่งก็ตกประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท มีน้ำอินทผลัมด้วยขวดละ ยี่สิบ บาทนะคะ โดยผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดก็ให้ความสนใจกันเยอะมากเลยทีเดียว ยอดวิวค่ะ คนมาดูทางเพจเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคนเลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยท่านไลฟ์สดขายอินทผลัมก็เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกให้ได้มีช่องทางในการจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะนี่เห็นไหมแจกกันคนละนิดละหน่อย เรียกได้ว่าเป็นการ